สวัสดีเจ้า พี่น้องที่ไหนอย่างว่ามึงเหนืออำใจมึงเหนือวะ
อย่างก็ สุข
ดื้อว่ะ
สวัสดีควายควายพี่น้องตั้งหลาย
อ๋อสุขสวัสดีคอย พี่น้องทั้งหลาย
<laughs>
นะคะก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอน
กินข้าวค่ะ
มืดนะคะ เราก็ยังไม่ไปไหนกันนะคะ แล้วน้องแป้งจะขอถ่ายบรรยากาศที่เรากินข้าวแล้วก็เม้าท์มอยกันอีกสักนิดนะคะ มีหลายคนบอกว่าชอบมากนะคะ ก็อาจจะมาในแสงแบบนี้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมนิดหนึ่ง สวัสดีควาย นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมตรงนี้ก็ได้ นะคะ
ค่ะ คือ ปิ้งย่างเรานี่เราจะ ใส่ถุงกินเลยใช่ไหม
เอา แกะแค่ถุงเดียวก็ได้โอ้น้ำออกมาหมดเลย
ถ้วยอ่ะเนาะ มันไม่
หวานใส่น้ำผัก
แกะก็ได้
แม่อีแม่มากินอันยากอ
เหมือนจะหิวข้าวแล้วอะ โบหองหายค่ะตอนนี้ มาวางนั่งตรงนี้แหละ
อันนี้มันจะแยกกันมาเดี๋ยวเราจะแยก
สูงไปไหมคะเนี่ย
อีแม่อีปอเอาอันเนี้ยก็
กินก็ได้
อันนี้ก็กินอันนี้ไหมแม่
กันนะ กินก่อนกันนะ
แต่มันหลั่นอะไรเขาตีเพมันตีเป็นสอง
เออ
เอาไว้ถุงหนึ่งก่อนก็ได้แผบอาหารเช้าของเรา
เมี่ยวอ่ะ
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องกิน
<laughs> เผื่อไว้ก่อน
ไม่อร่อยเมื่อพรุ่งนี้ไม่อร่อยมันมีสองอย่างไง
เอานี่เดี๋ยวโดนอันนี้ของเขา
มาสุดแล้ว นาลีนะมันเนี่ยมันใส่ละเปล่า
ไปอาบน้ำมาก็เลยไม่ได้ใส่นาฬิกาอะไรประมาณนี้นะคะ อาหารกับข้าวน้องแป้งนะคะ ก็น้องแป้งคือแบบว่ายังไงอะไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็อะไรยังไงนะคะ
ไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ
คือก็เราก็เที่ยวด้วยกันนี่แหละ <laughs> ก็เอาแบบง่ายๆไปซื้อปิ้งย่างมานะคะ
อืม
ก็สามารถกินกับข้าวได้นะคะ คนอื่นเขากินกับอย่างอื่นเราก็กินกับข้าวได้เนาะ
อืมใช่ค่ะ
ปอกินเนาะเขา
อืม
กินจำได้ขอเพียง
นุ้ยปอย่างแทงกันเลยเนาะ
จำได้ อันนี้
โอ้ยไปเอาน้ำมาแทง
กูก็แบบพาเวินแยกมาเนี่ยเลย
<laughs> หวาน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 
หวานหวา
ไอ้ปะ
น
เอาปันใจยอดแสงไปอีแม่กินนะ
หวานใส่อันนั้นนะเขาเพิ่นโผ
แล้วเขากินกันอะไรก็ได้
ใจรักเสียงครับแม่
อ่าตั้งอีปอ <laughs> โหจังสิ อ่ะ
เอาแม่แสนเจ็ด
กันล้างมือละ
เห็นเจ็ดมีตั้งหลังเนี่ย
ลักษณะ ฝนตกนะฝนตก
ใช่ค่ะ
ไปอาบจำกินเนื้อมาตีกินเนื้อดู
ไม่รู้ว่าหิวกันแล้วหรือเปล่าเรากินข้าวมื้อเที่ยง
บ้านกินเตอ
กองมีตั้งหลังในกำผา
ก็ทำกินเตอก็เลยก็ใส่ไว้ในนางหน้า
ทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มหนึ่งอาหาร
ถ้าอยากเข้ามาป่ะ ต้องไม่เข้าป่ะ
หิวข้าวกันแล้วไปแช่น้ำอาบน้ำมาจนแบบ โอ้ยหาย ทุกคนเหลือน้องแมงคนเดียว <laughs> เอาแล้วถ้วยใหญ่ๆน้องไม่เอามาอันนี้ไม่ได้ใส่ข้าวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
อันนี้ใส่อันนี้
ป้านก็ได้ดู ป้านอันนั่นนะอันนั้นนะ
นี่ก็ได้ไหม ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
เอาย่ายกับตั้งนางเลย
เอาแม่
ไฟเออเฮ็ดนั่นเองนะ
ไฟนี่มาส่องอะไรเนี่ย
กาซื้อเขาเพิ่นโถมอะไรเนี่ย
ส่งอะไรเอฟเฟกต์มา
อันนี้ซื้อตั้งอันตีหนองมนนะแก
ที่ไหนแก
อ๋อ
เพื่อนเขาที่ไหนแก
ตั้งค้างเครื่องเลย
เป็นพี่
โอ้
เท
น้องคนเมือง
หิวมากแล้ว
ว่า
ถึงนะ
อ่ะ
หิวหิวหิวกินข้าวเลยกิน
หิวแล้วใช่ไหม
คนเมืองถึงนะมาให้ขายพี่น้องเมืองถึง
อ๋อเมืองกึ่งอ่ะ
เอ้าเซลล์กันโดนอย่างนี้
เป็นหมอหนานะ
อืม
ตอนนี้
ไปถึงเขาอ่ะ
แม่นี่ใส่อะไร
อันนั้นก็ใส่ตกเยี่ยนอันนี้นี่ใส่หวาน
โอ
ก่อนนั้นมันย่อยใส่หมู
้ ยั่วยั่วจ้า
ยั่วๆจ้า อร่อยสุดๆเลยนะเนี่ย
กินน้องเมืองถึงพี่น้อง
ค่ะ
ผักกาดก็โคอันดีๆน้ำมันอันนี้
เมืองถึง กินกินกินเนี่ย
เอาวัวออกมา
บัวหองนี่หายตลอดเลย
ลงกาปุ๊บหายปั๊บ
โอ้ผักกาดจงมาไหม
เอามาค่ะ
ผักกาดโต
พอมากินจ้ามาเลย
ไอ้ปอว่ามากินจ้ำเขาแล้วปอ
มากินหน้าไอ้แม่มากินแน่
ไอ้ปอกินแล้วเนี่ยไอ้ปอต้องกินกล้วยแทงเรียกเส้น
เขาเอา
เรา
อยากกันเนาะ
ตีตี
กินกล้วยต่อ
เนาะ อันนี้
เอาใส่ช้อนกลางก็ได้
เมื่อเดี๋ยวได้ปอเรากินหมดท้องปลาแทงกินกล้วยแทง
เอากลาง
พี่มานั่งเลยนะคะ
น้องกล้วยไม่นั่นเนี่ยน้องก็เคยกินอ่ะปิดปิดกินจน
อ๋อ
แม่นี่น้ำนี่ใส่ตั้งเซ็งนะเนี่ย
เออเขาได้เขามีหาก้อนเนาะ เขามีหาก้อนเขา
หาก็
นะคะเรา
ก้อนไม่
นั่ง
ไปอาบน้ำแล้วเนาะก็มา
สี่บานแกรู้เนี่ย
เฮ้ยเขาว่า
กินที่บ้านน้อง
เออ
แทงหวานนะ
แป้งนะคะ
คือหวานเข้าสูงมากเลย
นู่นวันใหญ่ๆไม่เยอะ
มีบ้านใหญ่ๆอยู่ในอีปอ
ก็จะทานข้าว
มีบ้านอยู่ไหน
ที่นี่นะ
แบบอาหารก็จะแบบง่ายๆนิดนึงนะคะ
คืนนี้เรานอนที่นี่นะ
น้ำหอมเลย เราหนีเฮ้ยเราไป
แล้วนี่
ทานข้าวด้วยกันนะค
ตรงนี้
อันนี้เป็น
ะ
อ๋อจิ้มเนาะ
เต้าหู้นะคะพี่แบบ อ๋อไม่ใช่เต้าหู้อะ
อะไรนะ
ถั่วเหลืองอะข้าวฟืนถั่วเหลืองอะเป็นถั่ว
อ๋อ อันนี้ข้าวฟืนถั่วเหลืองนะ
อืมโอเค
มาในความหิวแล้วเรา
หิวหิวหิว
อันนี้ก็ข้าวฟืนถั่วนี่ก็กินกับข้าวได้นะคะ
อืม ง่ายสบายสบายนะ ถ้าน้องแป้งเขา
เออ
ไปเขาไปทางไหนไป
ขี้เกียจทำกับข้าวก็ไปซื้อข้างนอกมาแบบนี้อ่ะ
ไปลงทาน
ไม่ปกติไม่ค่อยแบบ
เนี่ยเขาไปนั่งได้
ไปซื้อข้างนอกอ่ะ
อันเป็นน้ำพริกนั่นใส่อันไม่พองอ่ะอันนั่นนะ แล้วก็จิ้มอันนั้นพองอ่ะ
โอ้โห
เอาไปตก
โบหองหาย
โอ้หอม
อ้าว ตอนนี้
นี่มาวน อันนี้เอาไฟใหญ่ๆนะ ลงไปกินน้ำ
กินเยอะๆโอ้ข้าวยังมีเยอะ
มาเลยจ้า
อันนี้เป็นยำนะคะยำ
ไปหามุม
ยำ ยำถั่วฟู
น้องนี่ถ่ายได้ตามสบายเลยนะ
นี่
จ้า
นี่
พี่ถ่ายได้ตามสบายเลยนะคะ
โอเค
ไฟได้อยู่เนาะเปิดเอฟเฟกต์หน่อยก็ได้นะน้องแป้งเชียงตุง <laughs> แล้วเนี่ยไปเสียบปลั๊กให้หน่อย
ก็ดีนะก็ดีนะ
ไหนอันไหน
เสร็จปักตรงไหน
เอา
อันไหนอ่ะ
อ๋อ
มีไฟด้วย
อ๋อนี่ ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
เสียเทียงยังเหรอ
<laughs> กลัวว่า
เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกรูหนึ่ง
ติดเจ๊เขากันแล้วมั้งเจ๊ ใช่
เอฟเฟกต์มาโอ
โอ้
้
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ว้าว
อย่างนี้
มันช็อตมันช็อต
น้องแป้งเชียงตุงเนี่ยค่ะ
คือมันน่าจะโดนน้ำอ่ะ
เออฝนตกไง
น่าจะห่อไว้
เออแสบตาเลยเนาะทำนี้ ถ้าแสบตาก็บอกด้วยนะคะ
น้องแป้งเชียงตุงโอ้โหอันนี้แฟนคลับทำมาให้ใช่ไหม
อ๋ออันนี้พี่แน่ทำให้
เออเปลี่ยนในเช
ตอนไปเชียงใหม่ พี่แน่สั่งทำ
อ๋อ โอโล น่ารักอ่ะ น้องแป้งเชียงตุง คือมันจะมีแบบวูบวับวูบวับไหมไม่มีหรอกอ๋อ
ไม่มี
มีแต่เอฟเฟกต์แบบนี้อย่างเดียวเนาะ
ไม่ถูก
โอเคค่ะ
ขอชิมดูหน่อยแบบเผื่อแบบ
มามามา
มา
ไม่มีอะไรมันตัดหรืออะไรนะ
ตีเรื่องอะไร
อยู่ตรงไหนมันกะกองวะเนี่ย
เนี่ย
ไอปอยแม่รู้ไอปอมากินเจ้ามุเขาอะไรปอ
ตีเรื่องอะไรเราเป็นปอ
อ้าวเรียบร้อย
ตั้งที่เราอุ้มไปสั่งไง
ตามสบาย
มา
ตามสบายว่ะ
อ้าว
ทางที่ไหน
ได้นั่งในหรอ
ทางนี้
อืม
นั่งกันมันเออกันนั่งนั้นกันอะไรเนาะ
นะเออ
เขาเมื่อนั่งก็กูกันแน่
อ๋อ
อ๋อ
ใจอ่ะ
ต่างคนจะตั้งกล้องก่อนว่ะตั้งกล้องกิน
ตั้ม
ตีต้องกันได้มัน
ข้าวอ่ะ เราต้อง
ตั้มใจ
ปอเนี่ย
ตั้งกล้องกินข้าวก่อนนะ
ตั้มใจเรียกแก้วเออเนี่ยเนี่ย
อะไรปอ
เอาโบหองจะนั่งตรงไหนอะ
ตีต้องกันได้มัน
มากินเจ้ามุเขาเลยปอ
นี่นั่งว่าหำนั่งนั่งละ
โบหองนั่งนี่
มาของ
เนี่ยตี
ได้
มันนั่งได้ดิ
ห้างอ่ะ
นอนเอาไว้อีปออีแม่ขอนอนเอา
เดี๋ยว
นั่น
ไปได้ชิงกะ
บ่ของมันนั่งที่ในเดียว
ก็เกา กำเหมือนกัน
แก้วนั่งในพี่นั่งในก็
อ๋อเกาเกาก่อนนะ
เออพี่แก้วนั่ง
เนาะ
โอเคโอเค
นี่นั่งโห
บ่ของมันนั่งตั้ง
เออ
เออ
โต๊ะจีนนะคะนี่
อืม
ตัวจริง
นั่งโหโต๊ะเลยนะคะ
นั่งหัวโต๊ะเดี๋ยวต้องจ่าย
นั่งหัวโต๊ะ
นั่ง
แน่นอน
เดี๋ยวต้องจ่ายแน่นอน
ต้องใส่แน่นอน
เว้ยวันนี้เรามีเฮีย
คนโต๊ะคนโต๊ะ
เออ
เฮีย
เฮีย
ของอะไรเงินเด้ออ๋อต้องมาเขาแล้วนะ
โอเคนี่นะคะน้องแป้งเชียงตุงโหพี่แน่น่ารักอ่ะสั่งทำให้เป็น
กินได้ไล่กินหวานๆเนอะ
เอาค่ะ
พิเศษเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็
อันนี้เราใส่ในถุงนี้เลยเนาะ
ใส่ในถุงนี้ง่ายดิ
ง่ายๆไปเลย ที่มันนี้นะคะ
ปิ้งย่าง
อ๋อ เอ้ยโบหองยังไม่มีถ้วยข้าวปะ
ไม่ขับซื้อมา
บัวหองมีแล้วช่วยเข้า
มีแล้ว
ไม่
คือแบบไป
เขาไม่ทางนำๆเลยจะรู้เป็นโมเลย
นี่มันห่อมากมันอันนี้เอา
อ๋อหอมมาก
เอากินอันอุ่นให้กินอันอุ่น
ออกอีกนึง
กินอันอุ่นเลยอัน
กินอันอุ่น
ฮะ
ล่างก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอุ่นก็ได้
กินอันอุ่นให้
กินอัน
เยอะๆเลยกัน
แบบกินให้
อุ่นๆน่ะมันกัดแล้วเนาะ
มันนอนอีกแล้วนะคะ
อาหารก็ประมาณนี้นะคะวันนี้
อันนี้มันจะดีอยู่ไหมเนาะ
อืมก็เอาออกอีก
เก็บไป
มาจ้ะมากินข้าวค่ะ
นี่ใส่ในหวานนี่ก็ได้ใส่ในหวานนี่ก็ได้ เดี๋ยวเก่าหวานนะ
ค่ะ
ไม่ใส่ในก็ได้เนี่ย
มันเล็กเลย
นี่เนาะ
จะกินอะไรนะข้าวฟืน โอ้
โถฟูโถฟู มากินข้าวกันนะคะพี่ๆ FC ทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> มาเลยค่ะ
กินข้าวกันค่ะ
กินข้าวกันอันนี้ปิ้งย่างที่เราไปซื้อเมื่อกี้นะคะ หอมอร่อยไม้ละ50 จัดนะคะ แบบคำนึงคำนึงอ่ะกินได้คำนึงคำนึง
50ตัน
มีช้อนบ้านใครเนี่ย
เออถึงอยู่วะ
อันนี้ต้นนั้น
ช้อนบ้านใคร
ช้อนบ้านน้องโบหองแล้วก็เอามาถึงนี่เลย
อืม
เออแบบ
กินข้าวนะคะ
โอเค
ต้องกินหายว่ะ
ใช่เป็นช่วงๆกันแหละถึงช้อนนะ
อันนี้แม่บัวของทอดมาให้
อืม
โอ้ทำแล้วทอดไปเนี่ย
ได้ใส่อันพริกมันอยู่นะไม่ได้ใส่กัน
ไม่ใส่
ไม่ใช่
หัวปิ้งมันเป็นอันนี้อะ
ทอดไก่
มันดีอะ
ตาตาดูตาใจอ่ะเนี่ย
อ๋อมันเป็น
หัวมันใจจะตาลุด
อ๋อ
ไม่ตั้งตั้มเหมือนเขาอะ
เขากินน้ำพริกหน่อย
สั่งนะ
ผงเจ้าเสน่ห์
ไม่เยอะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากได้มากินข้าว
เอ้ยเขาแก่ยังไงอะเนี่ย
อืม
ที่บ้านน้องแป้ง
แกะไม่ออก
ซ้อนก่อนซ้อนก่อน แต่มันก็จะแข็งนิดนึง
โอ้แข็งเนาะดีดีมันอัดได้ดี
มันจะได้ส่งไปไกลเลยแบบอัดแน่นนิดนึง
อ๋อ
อะไร
ไม่โก
<laughs> เปล่าเห็น
อ๋อ
อ๋อนี่มีสองอันนี้อยู่แล้ว
นี่ใครต้องการเอาเลยนะคะ นี่ข้าวอุ่นๆต้องจิ้มด้วย ผงเจ้าเสน่ห์นะคะ
ค่ะ
ไหน
พี่ทั้งหมดนี้เจแต่ว่าอันนี้อย่างเดียวเนาะ
อืม
โอเค หน้าตัวเอง
เดี๋ยวให้หมดเลย
เดี๋ยวเพอ
หาตัวเองไม่ได้
เอาชื่อเอาเมื่อทางนี้
<laughs> มาตังตั้งเนี่ยมาตังตั้งเนี่ย
เอาวางนี่ไหม
ฮะเอาชื่อเอาเมื่อทางเลยเหรอ
เอามาเนี่ยมาเนี่ยเอามาเนี่ยเลย
เอาใหญ่
เอามาได้เลย
วางจ้องกันเนี่ยจะได้วิ่งด้วยก็หันจ้องกันเนี่ย
ใส่
โอเคครับก่อน
เขาสักเอียงไว้ อาขา อาขา
อาขา อาขามัน เอาสูงขึ้นแห้งไว้อยู่วะ
พี่แก้วอาขา
แล้ว
อาขา
<laughs> แก้วอะค่ะ
มันได้บันทึกไง
เราจะบังไหม
บันทึกไง
โอเค
เออได้เนาะ
โอ้เขา นี่คือแบบพบไปพบมาเลยนะเนี่ย
เข้าไปเข้ามาใช่
ใช่ไหม อร่อย นี่คืออะไรอ่ะ
กินเยอะๆนะคืนนี้นอนด้วยกันนะท้องใครร้องจักจอกนี่ไม่รู้นะอัดคลิปไว้จะอัด
ใกล้
แล้วตื่นมากินอีก
คลิปไว้
กันขับได้ใกล้แอนต้องห้องได้ค่ะ
เผื่อ
โอ้นี่
เติมใจหิวก็มัน
ของใครอ่ะ
อันนี้ของ
ตึ้งห้อง
เออหิวไม่ใช่คือแบบมันแบบเหมือนในลมในท้อง
อันนี้ของใครไม่รู้
โกโลคละ
ประมาณนี้ด้วย
ไม่กินเหรอ
กโลกละ
เดี๋ยวกินมาหายเลยเนี่ยก็มาตามหาไม่เจอ
ของเรานี่แหละ
มันตอนนี้เหรอ
อ๋อ
แต่กินก็ได้เหรอ
เออกินข้าวดีกว่า
อืมอร่อยนะถั่วฟูอันเขาในก็นอพริกเกลือมันที่เหลือ
อันไหนอ่ะ
อืม
มันจะนั่นกันมั้ย ยังก็
ถั่วฟูเหลือง
ถั่วฟูเหลืองเพื่อ
เขา ขอบคุณนิดนะ
อืม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณขอแล้ว
แล้วขอบคุณค่ะ
เออ
เอาว่าถั่วฟูเหลืองนะ
อ๋อห้องมันก็ไหนเนาะ
อ๋อห้องไว้กันพี่เจ๊ก็เป็น
ก็ฟื้นเด้อไงห้องนึง
ผีตัวเดียวกันนะ
ใจอ่ะ
อืมเขาพูดเหลืองเขาพูดเหลือง
อืม
เขาพูดเหลือง
อย่างว่าผีตัวเลี้ยว
อืม
อืม
ผีตัวเลี้ยว
เป็นห้องว่าผีตัวเดียวกันนะ
อ๋อ
ห้องเปิ้งกันนะ
อันนี้ยิ่งมาแปลกเลย อันนี้ไทยคืน อันนี้ไทยยอง
อ่ะหรืออ๋อ
ไทยย
ไอ้ลองเ
เหมือนกันเนาะ
อง
หมือนกัน
อันนี้ไทย
ไ
ใช่แล้ว
ใหญ่
ไทยใหญ่
ตหลง
ไม่รู้อืม
ไทยใหญ่
อันนี้ไทยเหนือ
ไทยเหนือ
จบ
อ๋อ
ไม่รู้ภาษากันเลย
คนละทิศคนละทางเลย
คนละทิศคนละทาง
สุดท้ายก็มารวมตัวกันได้นะ
เออ
สุดท้ายก็เราก็จะพูดภาษาไต
กินข้าวนะคะ
ของน้องแป้งอ่ะ
ใจใหญ่ใจใหญ่
ส่วนมากไตใหญ่
อืม ไปน้องแป้งเข้าได้ทุกคนนะคะอืม
เออใช่ค่ะ
ไม่โทร
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นอันนี้
มันคล้ายๆเป็นภาษากลางด้วยเนาะไทยใหญ่นั่นเนาะ
เออ
จอยมีอาศัยที่ในเป็นต้นกลาง
ใช่ อ๋อค่ะ ไม่ได้เข้ากับรถตั้ง อันนี้เงียบๆเอา
อันนี้เงียบหรอวะ คือมันไม่อยู่ตั้งแต่
อืม
เขายับนะคะ ใครปี้ก็กินน้ำน้ำหน้า
ทั้งหมดนี่แหละ
ใครปี้ก็กินน้ำน้ำน้ำน้องมอง
เอาลงที่ละสิอ่ะเอาลงนั่นนะ
เราเรียบร้อย
อ๋อสิ <laughs> แต่เอาลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มันจะเป็นว่า
ก็เมื่อ
มันจะว่า
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
พี่เขาถามหาใช่
ตั้งนานเนี่ย
มันจะว่าติ่มถ่ายอ่ะเนี่ย
มันตลกไง
มันต้องถ่ายยกยกยกเออมันถ่ายถ่าย เฮ้ยตลกดีว่ะ ยิบกับถ่าย
หมูนี่ก็เนาะขยันแบบเสียบมากเลยเดี๋ยว
เหมือนกำตัง กำลัง
เดี๋ยว
แค่เนี้ย
โอ้เดี๋ยวเนาะ
เท่านิ้วไหม
เฮ็ดตึงวันอยู่เยอะเนาะเด็กๆเลย
แบบเหมือนจางจางมันเนี้ย
อ๋อ
สั่งมันได้เกิดคือเขาถามเหมือนเจ้านะ
โอ้กองที่บนก็ตังไว้ไกลๆก็เดี๋ยว
น้ำพริกน้ำพริก
ติดใจบ้านพี่แป้งแล้วมาหลายวันมากเลย
อุ้ยเมื่อวานเราก็มาใช่ป่ะ
เมื่อวานก็มาวันก่อนก็มา
เอามันก่อนก็มา
โอ้เกือบทุกวันเนาะเกือบทุกวัน
2-3 วันแล้วนะ
ถามว่า
อ๋อ
เลยติดๆเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
เออ
เออ
เจ๊กันวัน
ทุกวันเลย
ตั้งแต่วันที่31ใช่ไหม
ตอนวันดีน้องเหมยมา
อืมแล้ว 31ใช่มันมานี่
ใช่
อืม
ต้อง เพิ่มราคานะคะเนี่ยนอนเยอะๆแล้วเพิ่มราคา
<laughs>
ถ้าใครมา
พิเศษไม่ได้รีสอร์ทนี่แบบนอนเยอะแล้วแบบจะลดไม่ใช่ต้องเพิ่ม
เพิ่ม
ถ้าใครมาบ้านน้องแป้งมันต้องติดอยู่นี่แหละ
ใช่
ติดหนึบอยู่นี่แหละ
<laughs> เห็นเนาะอันนี้
อืม
อืมก็แพ็ค
อืม
อืมแพ็ค
ชอบกินเผ็ดไง ก็มีปอเขาได้เลยสามจานใช่ไหมใกล้กันได้แต่สามจานมันอยู่ตรงนี้
มันก็เอากา
อืม
อืม
คือแบบมันกินอันนี้ก็เป็นกินมันนี่มันขยะของนะ
นะ
แล้ว
ก็
ถามด้วย
<laughs> เอาสมาเตอร์ด้วย
สมาร์เตอร์
ถ้าอยาก
บ่เคยพูด
อ๋อแบบเผื่อตัวเองจะฝึกอย่างนี้เหรอ
ปกติ อาจจะฝึกเหรอ
ก็ถามดู
ไปฝึกเหรอ
ถามดู
ฝึกเหรอ
เรื่องแรกก็ไม่อยู่กลาง
โอ้ทำทั้งปีไม่ไหวอะ
แรกๆมันไม่อยู่
อืม
ก็ถึงมากกว่ามันก็ชินกับมันแบบ
อืม
ก็จะมี
บางที่เห็นก็ใครหันกันอยู่
อืมก็
โอ้เราถ่ายไปจน 15 นาทีแล้วเหรอคะเนี่ย
หันก็แบบ ปกติที่ไหนกัน
โอ้โห
ป้าโท
ไวจัง
ไม่รู้
ดูไปเรื่อย
บรรยากาศที่แบบว่าเราแบบไปเหนื่อยมาแล้วแบบ
อืมใช่
เราไม่ต้องไปเตรียมข้าวเนาะซื้อมาแล้วก็ ปุ๊บ
บ้านน้องแป้งนี่แบบไม่ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรเลยเนาะ
กินปุ๊บ เงียบสงบ
เงียบ สงบ
แบบ ก็
มันอยู่บ้านนอกอ่ะ
ทำกินนะ ใช่
อืม
นอกบ้านเลยแหละ
ยินเสียงนกยินเสียง
นอกบ้าน
เหมือนนอกบ้านเลยแหละ
นก
บ้านนอกเหมือนบ้านน้องทิพย์ไง ก็ได้แต่ยินเสียงอ่ะ
ยินเสียงนกยินเสียงนก
ยินเสียงจิ้งหรีดอ่ะ
นกนี่
อ่า
พี่เพื่อนตรงนี้ทิชชู่มั้ย
อ๋อมี
ตั้ง
โอ้กินอ่อน
อีหนึ่งก็
ใช่ไหม
ตั้งอีหนึ่งไงกะ
โอ้เมื่อกี้มันกันแล้วเนาะกำออกมาค่ะ
เนี่ย
อืม
โอ้ของกินเยอะๆเลยนะ
อืมกินเยอะๆโอ้แนวข่าวนี้อะ
อืม ไม่อ้วนให้มันรู้ไป
ใช่
พวกกลางวันไหนป่วยอีลุงเอาเขาต่างซ่อมกับถอกที่ในนกมาน้ำนำมือนก
อืม
อืม
นกจิกก็มา
กลางวันน่ะ
กลางวันก็มาไปเจ้าออกมาไปลากออกมา
อ๋อ
นกจิกก็มานกเกี่ยวมา
อืม
นกคุมมา
มีหลานเยอะเนาะ
มี3-4เมียวกันมาด้วยนะ
คือเขาเกลียวอ่ะอัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่กินข้าวนะคะ
เขากินหื้อเหงาอ่ะ
เดี๋ยว
อีบอกเขาแบบปล่อยเขาแบบที่ไหนหือมาว่าหลายปีแล้วอ่ะ
น้องแม่งขอ ตัดช่วงไปที่จะทำอะไรต่อดีกว่านะคะ ขอกินเมาส์
อ๋อ
โอ้หลายละ
มอยนิดนึงนะคะ
อืม
ตามสบายตามสบาย มาไว้เลยหนาว นี่สภาพที่แบบใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าทั้งวันเลยวันนี้ ขนาดไปอาบน้ำมาแล้วอุ้ยหนาวอะ เฮ้ยวันนี้เราก็จะมานอนที่นอนเอ้ยไม่ใช่นอนพักที่รีสอร์ทนี้อีกแล้วนะคะ เอ้ยเดี๋ยวจะตั้งชื่อก่อนเจ้าเสน่ห์รีสอร์ทเชียงตุงนะคะ <laughs> ตั้งเองนะคะ ถ้าคนมาพักอะจะพักที่ไหน พักกลางบ้านนี่เลย
เสน่ห์มีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์คือแบบน้องมาเกือบทุกวันเลยเนี่ย
มานั่งนี่เลย เหรอ
ใช่ไหมจริง
อุ้ยกระดาอุ้มกระดา
ก็ กัดอิดอิด
กระดิอินนะคะ ตอนนี้โบฮองก็ยังอยู่กับเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ น้องทิพย์น่าจะอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็
ไปเล่นอะไรไม่รู้ตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรนะ มาไว้เลย
และส่วน
เปล่า
เปล่า
มานั่งนี่เลย
มามาตั้ง
ไม่รู้ว่า งั้นเราไลฟ์สดกันไหมมาเราไลฟ์สดกันก็ได้
ยังตอนที่หน้ายังไม่สวดอะไรได้
อ๋อเหรอ
โอ้สดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ล้างหน้าเนี่ย
ไม่ล้างแล้ว
เอากล้องหาย อุ้ยกล้องหาย
ไปไหนอะ
เอ้ยมี
โอ้ตกใจ
ใจ
ลืมไม่ดูมันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะจะลองดู เดี๋ยวงั้น เช็คดูอันนี้ก่อน
ล้างหน้าเนี่ย เอาน้ำอุ่นที่นุ่นล้างเลยเมื่อกี้
เอาเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
มันไม่ชินนะถ้าเวลาอาบน้ำ
เรายังไม่ล้างหน้า
ตอนนี้คือแบบจะไลฟ์สด ตอนนี้แบบจะใช้ GoPro เหมือนจะไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะเนี่ย อุ๊ย ขอชิมาเตอร์นะเจ้า พี่อินเป็น
อาบน้ำโทรศัพท์
ยังทำธุระอยู่นะคะ ก็
ถ้าโกโปรนี่มันจะเห็นกว้าง
แป๊บหนึ่งนะคะ เราไลฟ์สดกันเนาะ
เอ้าอันนี้ยังถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ <laughs> เช็ดหน้าอยู่นะคะ
อุตส่าห์ว่าเช็ดหน้าอยู่
คือแบบโอ้หน้าสดเลยอ่ะ
เฮ้ยสดก็สวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สวยตรงไหนนี่
จ้า
เฮ้ยวะ
ใครนะใครนะที่คิดถึง
โควิดโควาดแน่
เมื่อก่อนนี้แบบว่าถ้าฮัตชี่ใครนะคิดถึง
ฮัชชี่มีคนคิดถึงฉันหรือเปล่า ตอนนี้
แต่โควิดนี่แยกเลย
ฮัชชี่ เฮ้ย ใครมีโควิดวะ
โอ้พี่ออกค่ะ
เอาเหรอ
ยกขา
ไม่ใช่เล่นน้ำร้อนหรือเปล่าเราอะมันเหมือนจะแบบว่า ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ตรงหน้ากันอยู่เนาะ เอ้ยมันได้แล้ว มันจะไม่ได้นะคะเนี่ย ก็คืนนี้เราพักผ่อนที่รีสอร์ทนี้กันเนาะ
ใช่นะคะรีสอร์ทนี้นะคะ
<laughs> แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แบตก็ไม่มีสักอันเลย
ไม่ชาร์จไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ดูเครื่องนี้เป็น
โอ้
หลายวันมากเลย <laughs> เอาอันนี้ยังไม่มี <laughs> 16อ่ะ เดี๋ยวอัน
เอาใหม่
สอดจอมกันจอมยิ้มไหนแล้ว
นี้มี อะไรแต่ว่ามันชัดมาไม่ได้
อ๋อ
โอเคงั้นเราจบคลิปนี้ดีกว่ากันนะคะ แล้วเราไปดูตรงไลฟ์สดเลยคลิปนี้ก็ พรุ่งนี้ปล่อยเลยนะคะ สดๆเลยคลิปน้องแป้งอะนะ
สดๆเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะล่ำลาไปด้วยบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะคะ
วันต่อวัน
แล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะ
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ นอนเลยค่ะ นอนเลยเรา
<laughs> นอนเลยนอนเลย
<laughs> นอน โอ้โหกล้อง
ที่นอนก็นุ่มนุ่ม
นุ่มๆนะคะ
นุ่มนุ่ม
ตอนนี้ เช็คกล้องแป๊บนึง